สวัสดีค่ะ พบกับจิฟฟี่เคทกี้สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะอยู่กันที่ช่องคุณหมีชาแนลนะคะ มีวิธีการ ง่ายๆสำหรับการสั่งอาหารผ่าน Foodpanda มาฝากนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับจิฟฟี่เคทกี้สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะอยู่กันที่ช่องคุณหมีชาแนลนะคะ มีวิธีการง่ายๆสำหรับการสั่งอาหารผ่าน Foodpanda มาฝากนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Foodpanda นะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันนะสำหรับสั่งอาหารนะคะออนไลน์เนาะให้เขาเนี่ยไปซื้อมาให้นะมาส่งที่บ้านเราหรือว่ามาส่งในที่ที่เราอยู่ในตำแหน่งที่เราอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่สะดวกสบายมากนะสำหรับยุคนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนเขียดกี้อย่างเรามากๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะยังไม่เคยสั่งหรือว่าสนใจที่อยากจะสั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเนาะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ในโทรศัพท์ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะไอคอนของเขานะคะก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าหมีแพนด้าสีชมพูฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ ไปเริ่มดาวน์โหลดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะก็ให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์เข้าไปเนาะที่ช่องค้นหานะคะ ในโทรศัพท์ของเรานะว่า Foodpanda นะคะFoodpanda แล้วนะ เราก็จะเจอกับไอคอนนี้เห็นไหมคะ เป็นเจ้าหมีแพนด้าสีชมพูฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ อันนี้นะทำการเราดาวน์โหลดได้เลย ติดตั้งนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเคยดาวน์โหลดอยู่แล้วเนาะเราก็ทำการลบออก แล้วลองดาวน์โหลดมาใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อมูลที่เราเคยมีเนี่ยมันจะยัง มีการบันทึกเก็บไว้อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าของเพื่อนๆคนไหนนะคะหรือว่า โหลดมาเป็นครั้งแรกเนี่ยแล้วรูปแบบไม่เหมือนเนี่ยก็ ค่อยๆอ่านนะเขาจะมีรายละเอียดให้เราทำตามทีละขั้นตอนไม่ยากนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาได้แล้วเนาะเราก็จะได้นี่นะคะ เป็นเจ้าหมีแพนด้าสีชมพูนะ อันดับแรกเราก็กดเข้าไปเลย นี่เป็นหมีแพนด้าน่ารักเลยนะคะ แล้วเขาก็จะ ถามว่า ให้เราเนี่ย กดยอมรับหรือว่าตกลงเนาะสำหรับ location นะคะ เราก็กดตรงนี้เลย สีชมพูเข้มนะคะ Allow Location Access นะคะ ถ้าของใครนะไม่ได้อนุญาตสำหรับการใช้แอป เราก็กดอนุญาตไปก่อนนะคะ จะอนุญาตขณะใช้แอป หรือเฉพาะครั้งนี้หรือ แต่ว่าถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ยเขาจะไม่สามารถค้นหาตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันตอนนี้ได้นะ เราต้องอนุญาตนะคะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะอนุญาตขณะใช้แอปนะคะ เมื่อเรากดอนุญาตแล้วเนาะอาจจะมีพวกโปรโมชั่นแบบนี้เด้งขึ้นมานะคะ เราก็กด skip หรือว่าข้ามไปก็ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีนี่เลย ร้านอาหารนะคะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะคะ ชานมไข่มุกนะเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้น่าจะขึ้นอยู่กับพื้นที่นะที่ Foodpanda ของเราให้บริการอยู่นะคะ ว่ามันจะมีร้านอาหารร้านไหน ร้านชานมร้านไหนที่เขาแบบเข้าร่วมกับFoodpanda บ้างเนาะถ้าเขาเข้าร่วมเนี่ยมันก็จะมาขึ้นในแอปพลิเคชันในมือถือของเรานะคะหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อนุญาตให้แสดง location หรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่แล้วเนี่ย เราก็เริ่มค้นหาได้เลย ว่าเราต้องการทานอาหารอะไรนะคะ ประเภทไหนนะ อันดับแรกเดี๋ยวหาเป็นอาหารก่อนนะคะค่ะ ตอนนี้นะเราก็เจอกับอาหารนะที่เราต้องการแล้วนะคะ เป็นเมนูข้าวมันไก่นะคะหลังจากที่เราเจอเมนูหรือว่าร้านที่เราต้องการนะ เราสามารถวิธีการนั้นเราสามารถเลื่อนไปเรื่อยๆได้ หรือเราจะพิมพ์ในช่องค้นหาด้านบนก็ได้นะคะ แล้วก็ดูว่ามันมีสิ่งที่เราต้องการไหมนะหลังจากที่เราเลือกแล้วว่าโอเค เราจะกินข้าวมันไก่ปุ๊บ เรากดเข้าไปในร้านของเขา นี่ มันก็จะมีเมนูสำหรับร้านที่เราเลือกนะคะ เต็มเลยพร้อมกับราคาด้วยนะคะ ถ้าเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะทานอะไรนะ เราก็กดเลยนะคะตอนนี้สังเกตได้ว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันขึ้นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงแล้วก็สั่งไม่ถูกนะคะ ถ้าอันดับแรกเลยเข้ามาแล้วเนี่ยให้เลื่อนตรงนี้ก่อนก็ได้นะ3ขีดนี้นะคะ ตรงนี้แล้วเลือกคำว่า setting นะคะ เพื่อจะไปตั้งค่าเสร็จแล้วให้เราแก้ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีคำว่าแก้ไข แล้วเราก็เลือกนะคะ ภาษาไทยลงไปก่อนเนาะเลือกภาษาไทยนะคะปึ๊บกดตรงนี้นะคะ select หรือเลือกนะคะ เพื่อให้แอปเนี่ยกลายเป็นภาษาไทยก่อนเนาะจะได้ง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ไปร้านข้าวมันไก่ร้านเดิมเมื่อกี้นะ <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างในแอปพลิเคชันเป็นภาษาไทยแล้วนะคะอุ๊ยมีปังก้อนทองด้วย นี่ หนึ่งแล้วนะคะ ที่เราจะจัด ปังก้อนทอง เดี๋ยวเลือกก่อน แต่ว่า สิ่งหนึ่งนะที่เพื่อนๆหรือว่าพวกเราต้องรับทราบเลยก็คือ1ร้านเนี่ยเขาก็เวลาที่เรากดออเดอร์ไปหรือว่ากดสั่งไปแล้วนะคะ มันก็จะมีพี่ฟู้ดแพนด้านะที่เขาขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เขาก็จะกดรับคนที่กดรับออเดอร์ของเราเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเดียวกัน นั่นหมายความว่า1ร้านอาจจะเป็น1คัน หรือในบางครั้งนะคะที่เจอก็คือมีคนเนี่ยที่กดรับเนี่ยเป็นคนเดียวกัน สมมุติว่าเราสั่งข้าวมันไก่ สั่งชานมไข่มุก สั่งขนมปังใช่ไหมคะ 3สิ่งนี้อาจจะมา3คัน หรือถ้าบังเอิญว่ามีคนนึงกดข้าวมันไก่กับชานมไข่มุกไปทั้ง2รายการเลย ก็อาจจะมา2สิ่งนี้มาคันเดียวกัน แล้วขนมปังก็มาอีกคันหนึ่งเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใช่ว่าแพนด้าคันเดียวเนี่ยรับทุกสิ่งที่เราสั่งอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อาจจะต้องการความรวดเร็วหรือว่าอยากทานหลายอย่าง แต่ว่าไม่อยากรอหลายคันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเลือกนะ เลือกร้านที่เขาขายข้าวด้วย ขายขนมด้วย ขายชานมด้วยอะไรแบบเนี้ยนะ อาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะสั่งขนมปังเมื่อกี้กับข้าวมันไก่ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะสั่งชานมไข่มุกด้วย ตอนนี้นะคะ ร้านขนมปังนะที่เราเลือกนะคะ บังเอิญว่าเขามีนี่ เป็นพวกน้ำปั่นหรือว่าชานมไข่มุกด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็สั่งไปพร้อมกันเลยนะคะ เช่น อันนี้เรากดเข้าไปในรายละเอียดเนาะ เขาก็จะมีบอกเนี่ยว่าถ้าเราสั่งเหมือนน้ำปั่นเนี่ย เราจะเป็น แบบเย็นธรรมดาหรือว่าแบบปั่นนะ หรือถ้าเป็นเนี่ยสิ่งที่นิยมสั่งคู่กัน เห็นไหม เขาก็จะมีข้อเสนอมาให้ ถ้าเราต้องการนะคะ ก็เราสามารถกดเลือก แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราไม่ต้องกดนะคะ สมมุติว่าเราต้องการปั่นนะ เรากดไปเลย หวานมากหวานน้อย เขาจะมีบอกว่าเราต้องการหวานปกติ หวานมากหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกเลยนะคะ แล้วพอเราเลือก1รายการของเราได้ เราก็เพิ่มลงในตะกร้านะคะ ในร้านเดียวกันนะ ถ้าอาหารหลายประเภทก็สามารถกดไว้ในตะกร้าเดียวกันได้ แล้วค่อยกดสั่งทีเดียว แต่ว่าถ้าคนละร้านจะไม่สามารถกดมาสั่งรวมในตะกร้าได้นะคะ สั่งเป็นร้านๆไปนะ หลังจากที่เรากดสั่งนะคะ ใส่ลงไปในตะกร้าแล้วเนี่ยปุ๊บ กดเข้ามาที่ตะกร้านะ เพื่อนๆ จะเจอกับรายละเอียดนะคะว่าเขาจะบอกเลยว่าอีกกี่นาทีที่อาหารเนี้ยจะมาที่รถแพนด้าเนี่ยจะวิ่งมาถึงเรา อาหารที่เราสั่งมีอะไรบ้างนะคะ นะ อาหารที่เราสั่งมีอะไรบ้างนี่ มีกี่รายการ รายการละกี่บาทนะ นะคะ แล้วให้เราเนี่ยทำการตรวจสอบดู ตรงนี้เขาจะมีบอกเลยว่าสินค้าทั้งหมดกี่บาท ค่าจัดส่งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารที่ต้องใช้แบบพวกช้อนส้อมอะไรเงี้ย ก็จะมีรายการให้เลือกตรงนี้ว่าเอาช้อนส้อมไหม นะคะ เราก็ติ๊กได้ตรงนี้ว่าจะต้องการช้อนส้อมด้วย แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือก1ร้านเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เราตรวจสอบการชำระเงินและที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ กดปุ๊บ เขาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ นี่อันนี้เราลบแอปไปนะ แล้วเราก็เข้ามาใหม่ โหลดมาใหม่นะ เขาให้เราเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราเชื่อมกับบัญชี Facebook เลย แต่ว่าถ้าใครที่ ไม่มี Facebook อาจจะเชื่อมต่อด้วย Gmail ก็ได้ ตรงนี้ Gmail นะคะ อันนี้ Facebook หรืออันนี้ก็คืออะไร อ๋อ ด้วยอีเมล อาจจะเป็นอีเมล อื่น พวก Hotmail Yahoo อะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะ สิ่งที่เรามีก็คือเป็น Gmail กับ Facebook แต่ถ้าง่ายสุดเราจะเชื่อมกับ Facebook เลย พอเรากดนะปุ่มสีชมพูเมื่อกี้นะคะ ที่ให้ตรวจสอบที่อยู่เนาะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะว่านี่เห็นไหม มีที่อยู่ของเราตรงนี้นะคะ ตอนนี้จะเป็นสเต็ปหมายเลข3แล้วนะ มีที่อยู่ของเรา แล้วก็เราสามารถเพิ่มรายละเอียดในการจัดส่งได้ตรงนี้ว่าเราอยู่ตรงไหนแบบบอกให้ละเอียดพี่ไรเดอร์เนาะ เขาก็จะได้มาถูกมาเร็วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเขาจะมีให้เลือกการจัดส่งแบบเสี่ยงการสัมผัส เราอาจจะเลือกตรงนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความบอกเขาว่าวางที่ตะกร้านะคะ หรือแขวนไว้หน้าบ้านนะคะ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนั้นจะต้องอาจจะต้องเลือกวิธีการชำระเงินที่ จ่ายให้เขาแบบที่ไม่ใช่เอาเงินวางไว้นะ เดี๋ยวใครมาหยิบเงินไปนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนต่อไปก็คือการชำระเงิน การชำระเงินตรงนี้ ถ้าให้ง่ายนะคะ ก็เลือกเป็นการชำระแบบเงินสด เนาะ เขาก็จะมียอดเงินบอกว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ชำระแบบเงินสด แต่เวลาที่พี่ไรเดอร์เขาแบบขับมาถึงอะเราไม่มีเงินสดอะเราก็ขอเขาสแกน บาร์โค้ดหรือ QR code ก็ได้เนาะส่วนมากเลยเขาก็จะมีเพราะว่ามันสะดวกนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดยังแบบไม่ค่อยถนัดในการจ่ายเงินแบบผ่านแอปธนาคารหรือพวก QR code อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปมาแนะนำวิธีการเนาะ อันนี้เดี๋ยวทำคลิปหน้านะคะทีนี้มาในเรื่องของการสรุปการสั่งของเราและว่าเราเลือกแล้วนะคะ วิธีการชำระเงินเขาก็จะมีรายการสรุปให้เราว่าเราเนี่ยสั่งอะไรไปบ้างราคากี่บาทรวมกี่บาทนะคะ เมื่อรวมเสร็จแล้วปุ๊บให้เรากดยืนยันที่อยู่นะ ก็จะไม่มีการย้ายการปักหมุดใดๆเลยนะ ปักหมุดคือตรงนี้นะคะ ที่เป็นแผนที่มันจะขึ้นอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยสีชมพูหัวโตๆเนี่ยมันคือที่อยู่ของเราปัจจุบัน มันก็จะจับจากที่เราให้ แอปมันรู้ว่าตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตรงไหนตอนแรกอะนะคะ ตอนนี้คือเราอยู่หน้าโรบินสันนะ หน้าโรบินสันมันก็เราดูหมุดแล้วว่าหมุดเราปักอยู่ที่หน้าโรบินสันถูกต้องนะ เมื่อถูกต้องแล้วเราก็ให้เราทำการยืนยันที่อยู่ได้เลยนะคะ ตรงปุ่มนี้ด้านล่างนะคะ กดยืนยันปุ๊บ มันขึ้นมาตรงนี้นะ ให้เราเนี่ยทำการบันทึกว่าที่อยู่รายละเอียดของเรานะ การจัดส่งอะไรอะไรเนาะ แล้วก็มีตรงนี้เขามีข้อความว่าเราจะหาคุณเจอได้ง่ายขึ้น อย่างไรนะ ถ้าเป็นเราตอนนี้นะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อความเนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่าเราจะหาคุณเจอได้ง่ายขึ้นอย่างไร เราจะพิมพ์บอกไปเลยว่าโรบินสันตรงตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ยคือหน้าธนาคาร หน้าธนาคารกสิกร สีเขียว ค่ะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากที่เรายืนยันที่อยู่เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดแล้วปุ๊บ ประมวลผลเล็กน้อย แน่ มันก็จะได้กับหน้านี้เลยนะคะ อันนี้ถ้าขึ้นแบบนี้นะ แปลว่า ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยช่วย ให้คะแนนแอปหน่อยเนาะ เราอาจจะไม่ให้ตอนนี้นะ not now not now อยู่ตรงนี้นะคะ แปลว่าไม่ใช่ตอนนี้ รายละเอียดนะคะที่ขึ้นแจ้งมาก็จะบอกเลยว่าอีก 15-20 นาทีนะ เจ้าหมีแพนด้าของเรากำลังเขาเรียกว่าอะไรควงกระทะอยู่ <laughs> ออเดอร์ที่เราสั่งนะคะ ร้านก็กำลังเริ่มดำเนินการทำให้เรานะคะ นี่เขาก็จะมีรายละเอียดบอกเลยว่าหมายเลขออเดอร์ของเราคือเท่าไหร่สั่งซื้อที่ร้านไหนนะคะ ราคากี่บาท ดูรายละเอียดได้เลยว่าสั่งซื้ออะไรไปบ้าง กี่ชิ้นกี่ชิ้นนะ แล้วก็ยอดทั้งหมดนะคะ เป็นการชำระแบบปลายทาง 127 บาทนะของเรา อันนี้ร้านแรกนะ เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวมันไก่ต่อ ถ้าเราจะไปสั่งร้านอื่นต่อใช่ไหมทุกคนก็กดเนี่ยออกไปได้เลยนะ มันก็จะกลับไปที่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกเราก็ไปตามหาข้าวมันไก่เราต่อ ข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ผสม มีหมดเราเลือกเลย เรียบร้อย ดูรายละเอียดเลยครบถ้วนนะคะ รายการนี้ 115 บาท เราสามารถกดกากบาทตรงนี้ออกได้เลยนะ แล้วทีนี้เราต้องทำไงต่อวิธีการนะคะ หลังจากที่เราสั่งออเดอร์เรียบร้อย ตอนนี้เราสั่งไป2ร้านนะคะ 3 อย่าง เพราะว่าอีกร้านหนึ่งมี2อย่างด้วยกันเนาะ เราจะเจอกับไรเดอร์แพนด้าสีชมพูเนี่ย2คันนะคะ เราก็รอนะอย่าถ้ายิ่งถ้าใครไม่ได้สั่งจากที่บ้านนะคะ หรือว่าตำแหน่งที่ตั้งที่เราอยู่แบบยิ่งเหมือนเราตอนเนี้ยเราอยู่บนรถนะคะ เรามาทำธุระเนาะแล้วเราก็ไม่อยากขับรถออกไป เพราะว่ารถมันเยอะมาก เราก็อาศัยสั่งฟู้ดแพนด้าอย่าเคลื่อนที่หรือย้ายที่ไปตรงตำแหน่งอื่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแพนด้าเขาจะหาเราไม่เจอ มันจะกลายเป็นภาระของเขานะเหมือนในข่าวนะคะ ว่าสั่งแล้วโทรไม่รับแล้วหาตำแหน่งหาตัวไม่เจออย่างเงี้ยนะเพราะพี่ไรเดอร์เนี่ยเขาจะต้องชำระเงินให้เราก่อนจ่ายที่ร้านใช่ไหม แล้วเขาถึงจะมาเก็บเงินกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยช่วยแบบเป็นตัวแทนนะไปซื้ออาหารให้เรากินนะไปซื้อของที่เราอยากกินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยากเช็คหรือว่าตรวจสอบว่าเฮ้ยมันถึงขั้นตอนไหนแล้วนะด้านล่างของแอปเลยเห็นไหมมันจะมีขึ้นอยู่ตรงนี้กดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีบอกว่า ร้านแรกร้านข้าวมันไก่ของคุณนะรอ 5-15 นาทีนะ มันจะมีบอกว่าคำสั่งซื้อของคุณทั้งหมด2นะวงเล็บว่า2มีข้าวมันไก่กับขนมปังก้อนทองใช่ปะ ก้อนทองกดเข้าไปเลยก้อนทองก็รออีกประมาณ 5-15 นาทีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ไรเดอร์ก็น่าจะไปรออาหารให้เราแล้วโอเค ตอนนี้เราเดี๋ยวเรารออีก 15 นาทีนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังว่าพอเขาขับมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงต่อนะจนกว่าจะเสร็จสิ้นได้อาหารมาทานนะคะอีก3 นาทีจ้าพี่ไรเดอร์เนี่ยเขาจะมาแล้ว ค่ะอยู่ในรถค่ะกระบะ4ประตูสีขาว อยู่หน้าธนาคารกสิกรค่ะ
มาแล้ว
127
ขออัดคลิปหน่อยนะพี่นะ
อ่ะ
ครับบอกอยู่ตรง
ของพี่เท่าไหร่นะคะ
127
127ค่ะ หนูลืมบอกว่าอยู่ในรถ เดี๋ยวนะ
ไวแป๊บเดียว
ค่ะไวมากเลย ขอบคุณค่ะ
ตังทอนด้วย
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ พี่ก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่ก็เกือบเดินขึ้นไปบนธนาคารแล้ว
นี่ ได้มาแล้วหนึ่งละเอ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่
นี่ไงเองข้างๆเองเนี่ย
มาแล้วข้าวมันไก่มาแล้ว <laughs> ข้าวมันไก่เท่าไหร่
116 บาทครับ
116 บาท
โคตรไว
แป๊บหนึ่งนะคะ
โคตร
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องทำ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่นะคะ
เอาไป
สามกล่องไอ้3ชุดที่เราสั่งนะคะมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มนะคะขนมปัง นมปั่นแล้วก็นมชมพูปั่นนะคะได้มาเรียบร้อยแล้ว ในแอปเนี่ยมันจะขึ้นแบบไหนถ้าพี่ไรเดอร์มาส่งให้เราแล้วเราก็จ่ายเงินแล้วใช่ไหม แฮ่เขาบอกว่า เห็นไหมเอ่ย ส่งแล้วเห็นไหมคะเขาบอกว่าส่งแล้วขอให้กินให้อร่อย เนาะถือว่าการสั่งอาหารของเราเนี่ย complete หรือว่าสำเร็จเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะแล้วก็ นำอาหารไปรับประทานให้อร่อยได้เลยนะ มีบริการนี้เพิ่มขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถสั่งของกินของใช้ของเล่นของเครื่องดื่มอะไรเงี้ยได้สะดวกสบายมากส่งถึงบ้านเลยนะ อันนี้ก็ ตัวเลือกหรือวิธีการที่เราจะสั่งอาหารโดยไม่ต้องออกจากบ้านหรือว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสก็ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังคงอยู่นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะคะ วิธีการสั่งอาหารจากแอปพลิเคชัน Foodpanda ง่ายๆด้วยตัวเองนะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านใดที่ยังไม่เคยลองสั่งนะไปลองกันนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องคุณหมีชาแนลด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย